กันด้วยนะครับคงอยู่รายการ B A S T V ไทยกันนั่นเองนะฮะโอเคครับ วันนี้นะเราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนั่นเองนะฮะเอ้ยเดี๋ยว กดผิดโอเคโอเค โอเคโอเคไปเลยถูกแล้ว เปิดมอเตอร์กันด้วยนะฮะโอเคฮะโอเคโอเคโอเคนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันนั่นเองนะฮะ โอเคทีแรกเราต้องทำอะไรดีนะ บ่อน้ำนี้มันสกปรกมากนะ อีสกปรกจริงๆนะฮะ เราจะลองไปดำใต้น้ำมันดูนะโอเคฮะ ดำน้ำมันเลยครับ น้ำนี้สีนี่ไม่คุ้นเลยฮะ โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว อยากเดินในน้ำได้จังนะโอ้มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะอะ แป๊บนึงนะโอเคเดินไปเลยต่ออ้าว อะไรวะโอ้พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า เจ้านะซึ่งเราก็มาอยู่กับแบบใหม่แล้วนะโอเคซึ่งผมได้สร้างแบบใหม่แล้วนะโอเคฮะ เอาชีวิตรอดกลางทะเลทรายนะ โอเคนะสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะเราจะไปที่ ตรงนี้กันก่อนเลยนะไปกันเลย ตรงดินสีเขียวโอเคอ่ะโอเค ตีแม่งเลยสัตว์ไก่พ่องอะไรไม่รู้นะฮะ โอเคนะฮะ อ้าวเฮ้ย ลืมเสียบครับลืมเสียบอ้าวเวียน เวียนกรรมโอ้โอเคไม่เป็นไรเลย โอเคมา กันเลยโอเคนะ ได้ยินเสียงแล้วนะฮะ กระโดดไปครับ ข้างนอกอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ เราจะไปที่ภูกันครับเอ้ยภูอะไร เอ้ยภูเขาไงโอเค ติดสันมากเลยผมนี่ เก็บไปกันต่อแล้ว นะสำหรับคลิปทุกคลิปผมนะฮะจะไม่ได้ใส่ใส่ปกคลิปนะฮะซึ่ง ก็มีเหตุผลกันแหละครับ มันเป็นอะไรไม่รู้ใส่ไปนะเฮ้ย ถ้ำนี่นะ โอ้โหนี่มันถ้ำชัดๆ โอเค โอเคนะฮะ กองของมาก่อนนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ อยู่ไหนวะ ไฟหรือไฟ โอเคโอเคเอาไฟนี้ก็ได้นะ โอเคนะฮะ ติดไปครับติดไป โอ้โหทำเป็นบ้านเราเลยนะฮะโอเคโอเค โอเคนะเราจะทำเป็นบ้านเรานะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะฮะ ไปแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้จะได้ยินเสียงไก่ร้องนะ ไก่สมัยนี้เป็นอะไรไม่รู้นะฮะกูต้องการที่เงียบๆ cast เกมนะฮะโอ้ อะไรไม่รู้เหมือนกันแหละ ต้องการที่เงียบๆแบบ cast เกมนะฮะโอเค ชัดเจนไหม ต้องการแบบเงียบๆ cast เกมไหม แบบเงียบๆสุดเลยอ่ะ ไม่มีใครมากวนใจเลยแต่ข้างนอกมันได้ยินนะ แล้วกล้องแต่ผมใส่แล้วมัน ยังไงไม่รู้นะฮะ โอเค ต้องการที่เงียบ cast นะฮะ แป๊บนึงนะฮะติดไฟก่อน โอ้ โอเคนะฮะอยากรู้ โอเคเราจะมาทำที่เอ่อไปไหนดี ที่ผมว่าเราจะทำเป็นบ้านนั่นเลยฮะ ขั้นแรกนะฮะเราต้องเอ่อ ขุดแร่นะฮะไม่โกงอยู่แล้วนะฮะ โอเคนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ทิ้งเลย เอาของมาทิ้งก่อนนะฮะ โอเคขออันเดียวนี่แหละ ห้าสิบเจ็ดอันนี่แหละโอเคนะ ดู skin หน่อยสิ โอเครอเลย ทุกคนอาจจะว่า skin ผมเหมือนคล้ายๆซีลอสเกมเมอร์นะฮะ แต่ไม่ใช่ครับเพราะ skin นี้มันเป็น skin ของผมและผมก็สร้างเอง นะฮะ สร้างเองเลยแหละ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อ อะไรมากมายนะครับโอเค นะฮะ ผมไม่ได้ตัดต่อเลยเลยนะคลิปนี้คลิปนี้เออคลิปนี้ กูแรกเลยครับ โกงมันไม่สนุกอย่างหนึ่งนะค่าโกงนี่ แต่ผมก็โกงตอนที่จำเป็นแหละฮะ ไกลๆเลยอะไรเดี๋ยวมันชื่ออะไรนะ เดี๋ยว หง เลื่อนแสง หงเลื่อนแสง ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นบล็อกเรืองแสงใช่ไหมไม่รู้นะฮะไม่รู้ อันนี้ก็เป็น ถ้ำเหมือนกันเหรอ โอเคนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เดินไปก่อนแหละ โอเคโอเค ปั๊บปั๊บกระโดดไป save ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะออกไป save ไว้ก่อนชื่อว่าอะไรดี พี่ว่าบ้านแล้วกันนะฮะ บ้านโอเคนะฮะแอป ใช่ไหมไม่ใช่ save ใช่ไหมไม่รู้ อ่านไม่เข้าออกนะฮะ แตงโมมันกินได้ไหมวะเนี่ยลองดูก่อนนะฮะ ไอสัตว์แตงโมกินไม่ได้นะ โอเคนะแป๊บนึงนะ อ่ากินอะไรเนื้อกระต่ายไม่ไม่ไม่ กิน เนื้อตายแล้วกัน สามสองอันโอเค เนื้อต่ายทอดนะฮะโอเค เราจะไปผจญภัยเดินทางไกลแสนไกล อันยาวนานนะฮะไป แม่เจ้าตกลงไม่ได้เลยไงวะ โอ้ กินนี้เอายาวๆแล้วกันฮะ โอเคนะครับวันนี้เราก็จะไป เที่ยวไกลแสนไกลกันนั่นเอง โอเคนะฮะ ซึ่งเอ่อ ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปไป วันละครั้งวันละครั้งนะฮะอาจจะมีถ้าดูก็ดูคลิปใกล้นะฮะ ถ้าเบื่อเบื่อนี่ก็ ทำยังไงดีไปดูช่องอื่นแทนก็ได้นะฮะ ถ้าเบื่อเบื่อ มันจะเป็นหมูทอดใช่ไหม ไอ้สัส โอเคของทางเห็นนี่ทนไม่ไหวจริงๆนะฮะ โอเคครับไปเดินไปกันต่อแล้วครับ อ้าไปเกือบตกเกือบตกนะฮะเกือบตกไม่ใช่เจ็บตกนะฮะ หมูสมัยนี้มันเยอะจริงๆ โอเคนะ ผมน่าจะลงไปจะแพ็กนะผมว่าเนี่ย มันจะสวยอีกอย่างหนึ่งนะ อย่างหนึ่งนะให้ผมลงไปจะแพ็ก ช่างช่างเถอะ โอเคนะฮะซึ่ง เราอาจจะ ผมอาจจะเล่นกากนะ กากก็เล่นดูไปเถอะครับ ผมไม่ใช่มวย ผมเล่นมาได้หลายปีแล้วนะฮะหลายปีแล้วหลายปีแล้ว น้ำมันปีลิมิชิมิเนี่ยตรงหน้านั่นน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ พีระมิดที่อะไร อยู่ตรงนี้ นี่ไม่ต้องอยู่ทะเลทรายใช่ปะ ทุกท่านอาจจะเห็นแสงตะวันอันนี้นะฮะมา ส่องนะ ผมคือเทพเจ้า ไม่ใช่แล้วครับคนละเรื่องแล้ว คลิปนี้เก้านาทีแล้วนะเก้านาที สามสิบสามแล้วโอเคนะ นี่อยากได้บ้านนะ เออทำยังไงดี โอเคนะ เดี๋ยวผมหาวิธีสร้างบ้านนะฮะ ที่แรกเราต้องมาขุดแร่กันก่อน โอเคเอาผมตัดสินใจแล้วนะฮะ เดี๋ยวเอาของทิ้งเลย มันโกงว่ะ สาด โอเค โอเค โอเคฮะ มาขุดหินสร้างบ้านก่อนฮะ เราต้องมาค้างที่นี่ก่อนนะวันนี้ ขุดลงมาทำไมวะเนี่ย อันตรายตายหาเนี่ยครับวันนี้ ไม่รู้กันบาง ค่าผมจะลองไปใส่โปรคลิปดูนะฮะ ถ้ามันใส่ได้ก็ใส่ไปเลยละกันนะครับ เสียงนี่แม่งเยอะจริงๆ โอเคนะฮะ โอเคแล้วกันนะ เราโอ้โหเหมืองนี้มันใหญ่จริงๆเลย เหมืองนี้ใหญ่เหมืองนี้ใหญ่โอ้ย เหมืองนี้มันใหญ่จริงๆขุดแร่ครับขุดแร่ ไม้ก็ยังไม่มี เขาเรียกว่าเขาเรียก แป๊บหนึ่งนะฮะ มันมืดจังวะ โอเคกลับบ้านกัน ดูลาลาลาโอเคนะเรามากลับบ้านแล้ว ระวัง เปิดมอเตอร์ไปเนี่ยไม่ได้เปิดอยู่ เราซอมบี้นะ เราจะออกไปบูกันว้ายไม่ได้แดกว้ายนี่ถือมีดใช่ปะวะ ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย บูนแล้วครับ พระเจ้าช่วยอ้าว ไม่ หนีหนี หนีหนีหนี หนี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 รอดหนีรอด โอเคโอเคหนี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  โอเคนะหนีอย่างเดียวเลยครับ ไม่ปลอดภัยแล้ว หนีแล้วก็วิ่งกลับนะฮะ ว้ายตายหาเนี่ย โอ้ ตายหาเกินมาเลยโอ้พระเจ้านะฮะ เป็นจริงๆ มันไม่ปลอดภัยเลยนะฮะ ว้าย เสียงอะไรวะกระตุกจังวะ โอเคนะฮะ โอ้บ้านเราจะเสร็จตอนไหนวะเนี่ย โอเค โอเคนะครับสำหรับ บี เอ เอส ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับเอ่อยังไงก็ขอฝากติดตามรายการของผม กันเลยนะครับโอเคฝากกดไลค์ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ อะไรต่างๆนะฮะ ก็ยังไง บี เอส ที วี ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับนี่ก็เป็น part อี พี แรก ของเรา อี พี ที่หนึ่ง ชื่อ อี พี นี้ก็ชื่อว่าเอาชีวิตรอดสร้างบ้าน ใน Minecraft พี อี โอเคนะครับสำหรับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ไปละครับ